กราบขอบคุณมากๆนะครับกราบขอบคุณมากๆที่กรุณา แชร์ให้ถึงไม่ได้มาทาน แล้วก็ ขอบคุณ ลูกค้าหลายท่านมาทานแล้วก็ถ่ายรูป เอาไปรีวิวในกับเพื่อนเอาไปแชร์แล้วก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มรักบุฟเฟ่เนี่ยอันนี้อันนี้เยอะเลยเขามีสมาชิกอยู่ทั้งหมดหกแสนเกือบจะเจ็ดแสนแล้ว หลายท่านมาทานแล้วก็ไปลงรีวิวให้ในกลุ่ม Lover Buffet แล้วก็ยอดแชร์ทะลุขึ้นคนก็มาทานกันเยอะอันนี้ผมกราบขอบคุณจริงๆนะครับเป็น เป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นอะไรที่ใจเขาใจเราที่ผมพยายามเสื่อ ไม่ไม่ไม่ใช่ผมผมคืออย่างนี้นะฮะคือเจตนาผมอะผมอยากให้ลูกค้าได้ทานอาหารดีๆแล้วก็บริการดีๆพอมากินแล้วลูกค้าเอาไปแชร์ให้นี่มันเป็นความรู้สึกที่เรา น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าซึ่งให้กันและกันนะครับมันเป็นสิ่งที่มวลมนุษย์เราเนี่ยมีความสุขคนมาทานก็มีความสุขได้บริการดีได้อาหารที่ดีราคาที่ ที่สมเหตุสมผลเราก็ขอบคุณถ้าลูกค้าไม่แชร์เนี่ยเราอยู่ไม่ได้ ลูกค้าเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ให้แบบนี้แหละครับกราบขอบคุณจริงๆครับ
คุณกัปตันบอกว่า